สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง จอบเบิ่งนกเพิ่นมากินอาหารจ้า ถ้าเบิ่งจ้า มาแล้วจ้าตัวหนึ่ง เพิ่นชวนหมู่เพิ่นมาอยู่ ง้อยอยู่กิ่งไม้ล่ะพี่น้อง แต่เพิ่นสิท่าให้ตัวนี้กินหมดนะมั้งกินอิ่มหรือเปล่า มาแล้วสามตัวแล้วจ้ะ แต่เพิ่นอยู่กิ่งไม้ อยู่ทางอื่นจ้ะ อยู่ต้นเดียวกันนั่นแหละจ้ะพี่น้องแต่เพิ่นท่า พูนตัวเทิงๆอยู่สูงๆก็มี ข้างๆก็มีจ้ะ เพิ่นท่า สิเห็นบ่ล่ะ เนี่ยจ้ะเพิ่นถ่าอยู่พุ่น อ่ะตัวกินอยู่นี่ไปแล้วจ้ะ อยู่ทั้งล่างนั่นก็มีแต่อาหารเด้อพี่น้องจ้ะ อาหารเพิ่นจิกเหียลง นี่จ้ะ มาอีกละ แล้วก็บิน มากินแล้วก็ไป จักแม่นตัวเก่าบ่บุนี่บ่รู้เด้อจ้ะ อากาศบ่ดีพี่น้อง บ่ได้ออกไปทางนอกดอกจ้ะ มื้อเช้านี้ก็ฝนตกเป็นหิมะจ้ะ เป็นคือจั่งน้ำแข็งใสจ้ะ แล้วมาวันหนึ่งหั้นก็ฝนตกสะ ก็คือสิบ่ได้ออกไปทางนอกดอกจ้ะ เฮ็ดงานบ้านแหละพี่น้อง รีดผ้า เก็บบ้านแหน่นู่นนี่นั่นจ้ะ บ่ได้พาพี่พาน้องออกทางนอกดอกจ้ะ ยายหุงข้าวเด้อจ้ะ เพิ่นสิเสียงดังในบ้านในดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก หุงข้าวใส่หม้อหุงข้าวเลยจ้ะ ใส่หม้อไฟฟ้า อืม ฝนตกวันหนึ่งหันก็ยังแจ้งจักหน่อยอยู่จ้ะ จริงๆเพิ่นมีหลายโตเด้พี่น้อง แต่เพิ่นคือมากินโตเดียวซุเทื่อนี่ คันยายบ่ตั้งกล้องนี่เพิ่นสิเกาะสามสี่โตห้าโตจั่งซี้นะจ้ะ ก็บินมาข้างๆเด้พี่น้อง แต่เพิ่นบ่มากิน ยายบ่ได้ซูมอันขยขยายกล้องให้เบิ่งจ้ะ นั่น พู้นจ้ะ ง้อยอยู่บ้าน ให้อาหารอีกตัวหนึ่ง อันนี้หลังบ้านจ้ะ คือสิอิ่มแล้วล่ะจ้ะ มันมีลมเด้พี่น้อง มีแดดแล้ว มื้อนี้หลายฤดูเลยจ้ะ แต่เช้าๆนี่ก็หิมะตก จักหน่อยฝนตก ครึ้มๆมาจักหน่อยแดดออกจ้ะ เป็นจั่งซี้แล้วอากาศ เฮ็ดให้คนบ่สำบายจ้ะ ยายเฮ็ดกับข้าวเด้อจ้ะเด้อ <laughs> ดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอยู่ในบ้านนี่ ยายเฮ็ดอาหารเที่ยงจ้ะ บ้านนี้จะบ่ขาดนกเด้อจ้ะพี่น้อง จะมีตลอดเพราะว่าสามีใส่ไว้หลายแก้วจ้ะ อาหาร เพิ่นจะใส่ไว้ตลอดเลย คันเริ่มหน้าอันร้อนมานี่ เอ้ยหน้าหิมะมานี่จ้ะ เพิ่นจะใส่ไว้ตลอด หลายโตจ้ะบ่ขาดหม้องนี้ อยู่ในบ้านก็มีเด้อจ้ะ เบิ่งทรงสิมีแดดอีกล่ะพี่น้องจ๋า เอาเอาบรรยากาศแปรปรวนมาฝากพี่ต้อนน้องจ้า รอบๆอันบ้านนี่แหละจ้า ออกไปทางนอกคือสิบ่ไหวอากาศแปรปรวนขนาดนี้ เดี๋ยวจะบ่สำบายจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำมาเด้อจ้า Pad Thai in Swiss จ้ะ สวัสดีจ้า